เพื่อนๆรู้จักคำว่า Baking Soda ไหมครับ Baking Soda นะครับเรียกว่าเป็น สารพัดประโยชน์นะครับที่ ทุกบ้านนะครับควรจะมีนะครับ Baking Soda เนี่ยไม่ว่าเขาไปทำเบเกอรี่ก็ใช้ Baking Soda ผสมนะครับ Baking Soda นี่ใช้ได้หลายอย่างครับประโยชน์ที่เห็นเลยครับอันดับแรกครับ Baking Soda นะครับ จะนำไปผสมกับ น้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกก็เวลาจะซักผ้านะใส่เข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ซักผ้าเสื้อผ้ายังสะอาดนะครับแล้วก็ขาวสะอาดแล้วก็กลิ่นเกินไม่มีครับแล้วก็ Baking Soda ครับข้อ2ก็ยังใช้ได้เกี่ยวกับการเราสามารถนำมาเป็นพวกสครับนะครับขัดผิวนะครับขัดหน้าได้ครับผสม Baking Soda ครับ3ส่วนกับน้ำ1ส่วนให้เป็นข้นๆนะครับแล้วก็หมักสครับตามหน้าตามผิวครับมันก็จะทำให้ผิวเรียบเนียนครับ Baking Soda ครับดูสิประโยชน์มันเยอะครับอย่างนั้นไม่พอครับ Baking Soda ยังสามารถแบบว่าสามารถ บ้านไหนที่แบบว่ามี ท่อตันนะครับอย่างซิงค์ล้างจานหรือท่อต่างๆเนี่ยมันตันใช่ครับแล้วก็ Baking Soda นะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูครับใส่เข้าไปเทเข้าไปนะครับผสมกันสักพักแล้วนะแล้วก็ทะลวงออกมันจะทะลวงออกหมดเลยครับเรียกว่าท่อที่ตันจะทะลวงออกเลยครับแล้วนอกจากนี้ยังไม่พอครับ Baking Soda นะครับยังสามารถนำมาเป็นยาบ้วนปากนะครับ ใช้สักหนึ่งครึ่งช้อนชานะครับผสมกับน้ำ1แก้วนะครับบ้วนปากให้ปากสะอาดด้วยครับนอกนั้นยังไม่พอนะครับ ยัง Baking Soda ยังมาทำเป็นพวกหมัก หมูเนื้อไก่ที่เราจะทำอาหารนะครับใช้ Baking Soda 3-4 ช้อนชานะครับกับแล้วก็น้ำมันพืชนะครับผสมกันแล้วก็หมักทิ้งไว้แล้วก็เสร็จแล้วก็มาล้างน้ำออกแล้วก็ไปปรุงตามที่เราต้องการครับนี่ครับประโยชน์ของ Baking Soda เคยเห็นไหมครับใน Baking Soda นี่ครับนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ Baking Soda ครับแล้วราคาก็ถูกเลยครับตอนนี้อันนี้เป็น Baking Soda สามารถนำไป ล้างผักผลไม้ได้นะครับเวลาเราซื้อผักผลไม้ที่ มีสารเคมีนะครับมีปุ๋ยมีอะไรติดมานะครับเราก็ตักหนึ่งช้อนชานะครับใส่ไปน้ำแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะครับสามารถล้างผักผลไม้ได้ครับอันนี้นะครับตัวนี้ Baking Soda ที่โอ้โหราคาถูกมากเพื่อนๆนะครับเนี่ย1 กิโลเนี่ย ไม่ถึงครึ่งแบงค์แดงด้วยเพื่อนโอ้โหสุดยอดครับแล้วประโยชน์มันใช้ได้เยอะนะครับเลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อน นำไปใช้กันครับ Baking Soda นี่ ประโยชน์สารพัดประโยชน์ควรมีติดไว้ที่บ้านครับมันเป็นเหมือนก็ด่างนะครับธรรมชาตินะครับที่ช่วย เพิ่มช่วยทั้งล้างสารพิษนะครับแล้วก็ช่วยทำเกี่ยวกับขัดเกิดต่างๆนะครับท่อตันนะครับใส่ซักผ้านะครับให้ผ้าสะอาดนะครับสครับผิวนะครับหมักหมูเนื้อไก่ครับที่เราจะใช้ทำอาหารได้นะครับสุดยอดเลยครับกับ Baking Soda ครับอย่าลืมครับมือนี้ปัตกร้าซ้ายมือไปตามกันนะครับจะรู้ว่า Baking Soda นี่มันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ รับรองได้เยี่ยมครับกับ Baking Soda ครับมีคนมีไว้ประจำบ้านครับอันนี้1 กิโลกรัมไม่ถึงครึ่งแบงค์แดงด้วยนะครับเดี๋ยวดูนะครับตอนนี้ราคาโปรปักที่ตะกร้าซ้ายมือเลยครับว่ามันราคาลงเหลือเท่าไหร่นะครับถ้าราคาถูกรีบจับจองครับจะได้ Baking Soda ไปใช้ประจำบ้านครับ